ไม่ต้องง้อปุ๋ยเคมี น้ำหมักผักงาม สูตรโบราณ ลดต้นทุน เห็นผลจริง ทำง่าย ได้ผลชัวร์เป้าหมายการเรียนรู้ของเราในวันนี้ คือการทำความเข้าใจและนำไปประยุกต์ใช้สูตรน้ำหมักผักงามแบบโบราณ ที่จะช่วยให้ผักของเราสวยงาม ลดต้นทุน และปลอดภัยจากสารเคมี เชื่อไหมว่า สมัยก่อนปู่ย่าตายายของเรา ท่านปลูกผักสวนครัวงามๆ โดยที่ไม่ต้องพึ่งปุ๋ยเคมีเลยนะ เคล็ดลับของท่านก็คือน้ำหมักจากเศษผักผลไม้นี่แหละค่ะ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมา ช่วยบำรุงดิน บำรุงต้นไม้ ให้เจริญเติบโตแข็งแรง แถมยังเป็นการลดขยะในครัวเรือนไปในตัวด้วยทำไมเราต้องหันมาใช้น้ำหมักผักงามแทนปุ๋ยเคมีนะล่ะคะ ข้อดีคือ ลดต้นทุน เราไม่ต้องเสียเงินซื้อปุ๋ยเคมีราคาแพง แค่ใช้เศษผักผลไม้ที่เรามีอยู่ ปลอดภัย ไม่มีสารเคมีตกค้างในผักที่เรากิน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดการใช้สารเคมีที่อาจส่งผลกระทบต่อดินและน้ำ ผักงามจริง น้ำหมักมีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช ทำให้ผักงาม ใบเขียวผลดก เอาล่ะ ทีนี้มาดูส่วนผสมและวิธีทำน้ำหมักผักงามสูตรโบราณกันเลยค่ะ ง่ายมากๆ ส่วนผสม หนึ่ง เศษผักผลไม้ต่างๆ เช่น เปลือกแตงโม เศษผักกาด ก้านคะน้า เปลือกกล้วย ยิ่งหลากหลายยิ่งดี ประมาณ สาม กิโลกรัม สอง กากน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายแดง หนึ่ง กิโลกรัม ถ้าไม่มีใช้น้ำตาลทรายขาวแทนได้ แต่ประสิทธิภาพอาจจะสู้ไม่ได้ สาม น้ำเปล่า สิบ ลิตร สี่ ถังพลาสติกมีฝาปิดหรือขวดโหลขนาดใหญ่ วิธีทำ หนึ่ง หั่นหรือสับเศษผักผลไม้ให้มีขนาดเล็กลง เพื่อให้จุลินทรีย์ย่อยสลายได้ง่ายขึ้น สอง นำเศษผักผลไม้ใส่ลงในถังพลาสติกหรือขวดโหล สาม ละลายกากน้ำตาลในน้ำเปล่า แล้วเทลงไปในถังให้ท่วมเศษผักผลไม้ สี่ คนให้เข้ากัน ปิดฝาให้สนิท แต่ไม่ต้องปิดแน่นจนเกินไป เพราะอาจเกิดแก๊สจากการหมัก ห้า นำไปวางไว้ในที่ร่ม อากาศถ่ายเทสะดวก หก คนหรือเขย่าถังทุกวันในช่วง เจ็ด วันแรก เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันและระบายแก๊ส เจ็ด หมักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วัน สังเกตว่าไม่มีฟองแก๊สเกิดขึ้นแล้ว แสดงว่าน้ำหมักพร้อมใช้งาน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าน้ำหมักเราใช้ได้แล้ว น้ำหมักที่ดีจะมีกลิ่นหอมหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อย ไม่มีกลิ่นเหม็นเน่า ถ้ามีกลิ่นเหม็นเน่า แสดงว่าการหมักผิดพลาด อาจเกิดจากภาชนะไม่สะอาด หรือมีอากาศเข้าไปมากเกินไป วิธีการใช้งาน นำน้ำหมักที่ได้มาผสมกับน้ำเปล่าในอัตราส่วน หนึ่งต่อยี่สิบ หรือ หนึ่งต่อสามสิบ น้ำหมัก หนึ่ง ส่วนต่อน้ำเปล่า ยี่ สิบถึงสามสิบ ส่วน แล้วนำไปรดน้ำผักในช่วงเช้าหรือเย็น สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ลองนึกภาพตามนะคะ ตอนเช้าที่แสงแดดอ่อนๆส่องลงมา เราเดินไปรดน้ำผักที่เราปลูกไว้ด้วยน้ำหมักที่เราทำเอง ผักค่อยๆเติบโต แข็งแรง ใบเขียวสวยงาม แค่นี้ก็มีความสุข ตัวอย่าง สมมุติว่าเรามีน้ำหมัก หนึ่ง ลิตร เราจะผสมกับน้ำเปล่า ยี่สิบ ลิตร แล้วนำไปรดผักได้เลยค่ะ หรือถ้าเราไม่แน่ใจว่าผักจะชอบไหม ลองเริ่มจากอัตราส่วน หนึ่งต่อสามสิบ ก่อนได้ค่ะ สรุป น้ำหมักผักงามเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ทำง่าย ราคาถูก และมีประโยชน์ต่อผักของเรามากมาย อย่าทิ้งเศษผักผลไม้ในครัวนะคะ ลองนำมาทำน้ำหมักดู แล้วคุณจะพบว่าการปลูกผักไม่ใช่เรื่องยากเลย แนวทางการประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง นอกจากใช้รดผักแล้ว น้ำหมักผักงามยังสามารถนำไปใช้กับไม้ดอก ไม้ประดับ หรือสนามหญ้าได้อีกด้วย หรือจะนำไปผสมกับน้ำเพื่อทำเป็นน้ำยาดับกลิ่นในห้องน้ำหรือท่อระบายน้ำก็ได้เช่นกัน ลองนำสูตรนี้ไปปรับใช้กันดูนะคะ แล้วคุณจะหลงรักการทำเกษตรอินทรีย์อย่างแน่นอนค่ะ